ก็สวัสดีครับ วันนี้พวกผมนะครับ เด็กชายธีทวัฒน์ รุจิโก ม.2/5 เลขที่ 10 ครับ ตอนนี้ก็เป็น part ที่ 3 ครับ ก็จะมาทำเกี่ยวกับกำลังสองสมบูรณ์เพิ่มเติมนะครับ x กำลังสองบวกลบ 8x บวก 11 นะครับ ก็ใส่วงเล็บไปหน่อย x กำลังสองลบ 2x 4 บวก 4 กำลังสองลบ 5 ครับ คือให้มันได้เท่ากับ 11 นะครับ เท่ากับ x ลบ 4 กำลังสองลบ 5 x ลบ 4 ทั้งหมดกำลังสองลบกับรูท 5 ครับ ทั้งหมดกำลังสอง ก็ใช้ผลต่างกำลังสองก็เลย x ลบ 4 บวกรูท 5 x ลบ 4 ลบรูท 5 มาข้อที่ 2 ครับ part นี้จะมีแค่ 3 ข้อครับ เป็น part สั้นๆ นะ โอเคครับ ข้อที่ 2 ก็เป็น x กำลังสองบวก 10x บวก 5 ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ใส่วงเล็บ x กำลังสองบวก 2x 5 บวก 5 กำลังสอง วงเล็บปิดไปครับ ต้องลบ 20 นะครับ โอเคครับ เป็น x บวก 5 ทั้งหมดกำลังสอง ลบ 20 กำลังสองครับ x บวก 5 ทั้งหมดกำลังสอง ลบรูท 20 ทั้งหมดกำลังสอง x บวก 5 ลบ 2 รูท 5 กำลังสองครับ x บวก 5 บวก 2 รูท 5 x บวก 5 ลบ 2 รูท 5 ครับ โอเค เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองครับ มาต่อนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ โอเคครับ อย่างเงี้ยครับ x กำลังสามบวก ax กำลังสองบวก bx กำลังสองบวก cx กำลังสองบวก abx บวก bcx บวก cax บวก abc ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคนะครับ ต่อครับ เป็น x กำลังสามบวก ax ทั้งหมดกำลังสองบวก bx ทั้งหมดกำลังสองบวก abx ครับ บวก cx ทั้งหมดกำลังสองบวก cax บวก bcx บวก abc ครับ จากนั้นนะฮะ ก็ทำต่อครับ x กำลังสอง x บวก a บวก b x x บวก a